ท่าเทควันโดที่ว่ามันอยู่แล้วนะคะ ก็ดูเพลินไปอีกแบบค่ะ รอบนี้เขาโชว์ความแข็งแรงด้วยเพลง เคป๊อปชื่อดัง How You Like That ของ Blackpink นะคะ เป็นการปรับชุดการแสดงของนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ ทำให้เห็น Soft Power ที่มาแรงที่สุดในเวลานี้ของเกาหลี เป็นบรรยากาศในงานฉลองวันชาติเกาหลีนะคะ จัดขึ้นที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ ถือเป็นการต่อยอดกระแสทั้งจากความสำเร็จของนักกีฬาเทควันโดไทยในเวทีโอลิมปิก และกระแสของลิซ่าสาวไทยในวงการเคป๊อปที่ตอนนี้ก็ไปไกลระดับโลกค่ะ ซึ่งในมุมมองของโค้ชเชยองซอกนะคะผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกเลยว่าทั้งสองชาตินะคะต่างส่งออก Soft Power และศิลปะวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันมานาน อย่างน้องๆชาวเกาหลีนะคะจากโรงเรียน Korean International School of Bangkok ค่ะเขาก็มาร่วมการแสดงกันด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงหลากหลายค่ะ รวมถึงการแสดงซามุนโนลีค่ะ เป็นการแสดงเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เด็กๆบอกนะคะว่าเรียนการแสดงพื้นบ้านก็จริง แต่ว่าส่วนตัวสนใจเคป๊อปกันอยู่ด้วย ยิ่งรู้ว่าพี่ลิซ่าเป็นไอดอลชาวไทยก็ทึ่งในความสามารถทั้งการร้องเต้น ความโด่งดังในจังหวะนี้ทำให้คนเกาหลีอีกไม่น้อยค่ะ สนใจเรียนรู้เรื่องราวอื่นๆของไทยด้วย
이쁘고 멋있어요. 춤을 잘 추잖아요. 춤을 잘 춰서 좋아요.
태국어나 태국 문화요.
태국 에 대해서
น้องๆเขาบอกนะคะว่าชื่นชอบพี่ลิซ่าค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ทั้งสวยเท่แล้วก็เต้นเก่งด้วย ก็เลยทำให้ตัวเองอยากจะเรียนเต้นตามนะคะ อยากจะเรียนภาษาไทยกันด้วย รวมถึงยังมีความสนใจในสัตว์ประจำชาติไทยก็ช้างเนี่ยแหละค่ะ ขาดไม่ได้ก็มีอาหารไทยนะคะ ต้มยำกุ้งผัดไทยปูผัดผงกะหรี่ชอบหมดเลยค่ะ
วัฒนธรรมเกาหลีกับไทยก็ผมก็ดูว่า ก็คนไทยทุกคนก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็ ผมก็รู้สึกเป็น เกียรติมากเป็นภูมิใจตัวเองมากเรื่องเป็นคนไทยก็รักอาหารเกาหลีเป็นชอบไปเที่ยวที่เกาหลีด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งคนเกาหลีด้วยครับเป็น ทุกปีก็ เป็นคนเกาหลีก็มาเที่ยวไทยเยอะมากแล้วก็ก็ทุกคนก็อยู่ที่นี่ก็สบายแล้วก็รักเมืองไทยหลายคนครับเพราะฉะนั้นก็เป็นระหว่าง เกาหลีกับไทยก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมก็เป็นเหมือนก็รักกันจริงๆครับครับ
สำหรับปีนี้ก็ครบรอบ หกสิบสาม ปีความสัมพันธ์ไทยเกาหลีนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีการแลกเปลี่ยน Soft Power เช่นเพลงซีรีส์และอาหารต่างๆแล้ว ในด้านการท่องเที่ยวมาแรงไม่แพ้กันค่ะ เพราะจากผลสำรวจพบว่าคนเกาหลีติดอันดับ หนึ่งในห้า ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไทยมากที่สุดด้วย ซึ่งก็เป็นความหวังนะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ธุรกิจท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศจะกลับมาเหมือนเดิม เพราะทางกรุงเทพมหานครค่ะ ยังได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันค่ะ เป็นความร่วมมือเมืองพี่เมืองน้องกับสามจังหวัดของเกาหลีก็คือโซล ปูซาน และแทกูค่ะ
네, 어, 정말 정말 멋.